มันแบบไปดึงครับมันลงมา
โอ้โห
หลุดฟรีเลยอ่ะ
ผมนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยวางเมาส์เลย เอ้ยหน้าจอมันก็คือเทรนขาขึ้นนะพี่
เนี่ย มันมีโอกาสลงไปหลุดเลยนะหลุด 59อ่ะ
เออ แต่มันให้ sell เฉยเลย
แต่มันลงมาอยู่นะเฮ้ย 71แล้วนะ อ๋อมันลงมาอยู่
นั่นแหละ
เอาเก็บเอานะครับ400
ไปเลย
ไม่ 500 แล้วเนี่ย
อันเนี้ย
เอาเยอะเอาเยอะ
ต้องพิมพ์ในกลุ่มไหมครับ
สมมติ
บวกในกลุ่มไหมครับอันเนี้ย ในห้องตัวเองพิมพ์ให้หน่อยนะ
ไอ้หนูเอาเยอะเอาเยอะ
TP ใช่ไหมพี่ TP อ่ะไอ้เจกมันบอกว่า TP 68ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่ต้องปิดก่อนถึง68นะครับก่อนถึงโลเพราะว่าถ้าเขาไม่หลุดโลก็ได้
อืม อืม
ก็เด้งขึ้นไปอีก
ใช่ถ้ามันไม่หลุดอ่ะ
คือมันแตะ68กว่าๆเนี่ยปิดเลย
ติดเลยเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยว
ตอนนี้
สมมุติ
69 เนี่ย
70 แล้ว
ถ้าเขาไม่หลุดเนี่ย
อ่า
ลงมาไม่หลุดเนี่ยเขาก็ไปต่อครับทีเนี้ยขึ้นมาเนี่ย
ยกเลิก
sell ไม่ได้แล้ว
เนี่ย500จุดแล้วเก็บได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเรียนไม่ได้
บวกเลยครับ บวกเลยเดี๋ยวโค้ชการ
มันจะว้าวุ่น
งงเลยตอนเนี้ยโค้ชใหญ่อะบวกครับบวกครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวโค้ชการงงเลย
ว้าว เดี๋ยวว้าวุ่นเลยโอ้ย
ว้าวุ่น
ทีวีไหมเนี่ยทีวีไหมเนี่ย
ได้อยู่70แล้ว
มาต่อ อ่ะ ลืมเลยเมื่อกี้สอนถึงไหนแล้วเทรนขาขึ้น
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ
ขาขึ้นอยู่
อ่ะข้างบนใช่ไหมขาขึ้นก็ไม่มีอะไรมากพี่ยก high ยก low <coughs> ไปเรื่อยๆก็คือเขาทำ high สูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เก้า เหลือเก้าเลย
โอเคไหมขาขึ้น ขาลง ก็ เขาเรียกว่าอะไรกราฟกลับด้านนะพี่เขาก็ลงมาเป็นเทรนแล้วก็เด้งขึ้นมาไม่เบรกใช่ไหมแล้วก็ลงต่อแล้วก็เด้ง แล้วก็ลงครับติดตูดแล้วลงหรืออยู่บริเวณแถวแถวตูดแล้วลงต่อครับ อันนี้ก็คือเทรนขาลงนะครับหรือว่าเล่นหน้า sell ได้เปรียบ นี่ครับ เราก็จะรอ sell ข้างบนเนี่ยสีแดงๆเนี่ย เด้งขึ้นมาแล้วก็ sell แถวแถวตูดหรือว่ามุดตูดออกมาได้นิดนึงแต่ส่วนจุดเข้าเดี๋ยวผมสอนนะครับว่าจะต้อง sell ที่ supply
มันเด้งมาหมด
อันนี้ sideway up sideway down ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ ข้ามแล้วก็
ไซเวย์ออกข้าง
<coughs> ต่อมานะครับ พี่ผมสอนเร็วไปปะ
ไม่เร็วค่ะ
โอเค เพราะว่าอันเนี้ยที่ผมไม่ค่อยได้โฟกัสให้เพราะว่ามัน
ไซเวย์ออกข้าง
ผมว่าพี่รู้อยู่แล้วเทรนขาขึ้นเทรนขาลงเป็นแบบไหน sideway ยังไง เดี๋ยวผมจะไปเน้นพวก demand supply เรื่อง pull ให้ดีกว่า อันนี้ก็ sideway ออกข้างครับไม่ได้มีอะไรมากครับก็ sideway ออกข้างๆอยู่แบบนี้ ก็คือเหมือนจะรอข่าวสำคัญสำคัญเช่นข่าว Nonfarm ข่าวเฟดข่าว CPI อย่างเงี้ยพี่จะลองสังเกตดูได้ถ้าข่าว Nonfarm วันศุกร์เนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ยกราฟจะไม่ไปไหนครับจะ sideway ออกข้างๆอย่างนี้แต่วิธีการเทรดนะครับถ้าขึ้นมาอย่างนี้ ผมจะ buy at หน้า buy ไว้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นไปจากข้างล่าง ขึ้นมาเป็นเทรนใช่ไหมแล้วก็ sideway แล้วก็เหลือเป็นเทรนอีกทีหนึ่งถ้าให้ผมเลือกหน้าเทรดนะครับ ผมจะเลือกหน้า buy แต่ถ้ากลับกัน ถ้ามันลงมาจากข้างบน บุ๊ลงมาแล้วก็มา sideway ยืนอยู่ตรงนี้ ผมจะเลือกหน้า sell แทนครับ เพราะว่ามันมาจากข้างบน
อืม
เพราะว่าลงมาเป็นเทรนแล้วก็เด้ง
ต้น
sideway ออกข้างๆ
จากไหน
แล้วก็เหลือลงเป็นเทรนอีกทีหนึ่ง
ปลายก็เลยที่นั่น
วิธีการเทรดนะครับ ไป ต่อไปก็เรื่องของ การตีสวิงนะครับ ตีสวิงเนี่ยหรือว่า IABC เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันนะครับ IABC มันก็คือการตีสวิง ถ้าเราตีถูก เราก็ เขาเรียกว่าอะไรวะพี่ ถ้าเราตีถูกอ่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราอยู่จุดไหนของกราฟ แต่ถ้าเราตีผิดเนี่ย พังเลยนะ แตกเลย เรื่องการตีสวิงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าตีผิดก็นับ ABC ผิดด้วย
เดี๋ยวไว้กินหนึ่งบ่ายสอง
อ่ะ เนี่ย
บ่ายสาม
สมมุติอันเนี้ยไม่หลุดโลเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวมันพักกัน
อืม
เอ้ยแล้วเขาไปไหนกันหมดแล้วทีนี้ เหลือผมคนเดียวเลย วิธีตีสวิงนะพี่
ไม่ใช่แค่สองคนนะ
<coughs> คือพี่ต้องฝึกตีทุกวันนะครับ ให้ตีกับกราฟจริงนะครับ พี่อาจจะซ้อมวาดอย่างเงี้ย ในสมมุติพี่เปิดกราฟ เอา time frame ที่มันใหญ่หน่อยเนาะ
มันไปตึก69
อืม เออตั้งขาย70นาที
เออเปิดนะมัน70
อืม
แต่เปิดปีไปก่อน
เออตอนมันไม่เสี่ยว
เอาตรงนี้ก็ได้อะ ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอเค วิธีการฝึกตีของผมนะพี่ ผมก็เริ่มแรกอ่ะ สมมุติเนี่ยเราก็จะวาดแบบอย่างนี้ก่อนเนาะ สวิงเนี่ยขาขึ้นใช่ไหม ย่อยก high ยก low อย่างนี้คือ สวิงนี้ swing high อยู่นี่ swing low อยู่นี่ แล้วก็ swing high อยู่นี่ใช่ไหมครับ เราก็รอย่อเข้ามา ปึ๊บ อย่างนี้ วิธีฝึกตีนะครับ ผมก็จะตีในกราฟจริงนะครับ หรือไม่ ถ้าพี่มองว่า มันยากใช่ไหม พี่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ ฝึกตีอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็ค่อยลากมาใส่ในกราฟจริงแบบนี้ก็ได้ครับ ว่า มันใช่ไม่ใช่นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ นี่ ต้องมีคอมอันนึงอะโน้ตบุ๊กอันนึงอะครับ แล้วก็ฝึกตีทุกวัน จนกว่าจะชำนาญ สวิงเนี่ยยากที่สุด แต่ถ้าพี่ตีเป็นแล้วอะ พี่ ดู demand supply ด้วยตาเปล่า พี่ก็เข้าใจครับ ว่าอันไหนมีตังค์ไม่มีตังค์
พี่เจ
ครับ
มีตังค์ไม่มีตังค์นี่มันคืออะไรนะคะขออธิบายได้ไหมคะ
มีตังค์ไม่มีตังค์ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือ demand supply ไงมีตังค์ไม่มีตังค์สมมุติกราฟเนี่ยครับ demand ที่ดีจะต้อง break high ถูกไหม แต่ผมยังไม่ได้สอนเรื่อง demand นะ สมมุติเนี่ยกราฟเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ไม่ break high แต่ตรงเนี้ยสร้าง demand ไว้เนี่ยสมมุติสร้าง demand ไว้ตรงเนี้ย ย่อกลับมา buy ได้ไหมมันก็ไม่มีตังค์ไงถามว่ามีตังค์ไหมแต่ตังค์น้อยครับ
อืม
แต่ถ้าจะให้สวยคือกราฟต้อง break high นู่นน่ะแล้วตรงเนี้ยเป็น demand เนี่ยคือมีตังค์ครับ ตังค์เยอะซื้อจนข้าม high เดิมไงครับ
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสวิงนี้
ต้องสร้างของมีตัง
ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ break high เนี่ยไม่เบรกหัวซ้ายเนี่ยแล้วสร้าง demand ไว้ตรงเนี้ยแปลว่า demand นี้ตังค์น้อย
เทรนจะลง อืม
นี่ไง กราฟจะต้อง break high ครับ demand นี้ถึงจะมีตังค์ supply ก็เหมือนกันครับกลับฝั่งนี่โบ๊ะเด้งขึ้นมาไม่เบรกใช่ไหมสร้าง supply ไว้ลงมาไม่หลุด low แปลว่า supply นี้ไม่มีตังค์ หรือว่าตังค์น้อย ถ้าเป็น supply ที่ดีต้องหลุด low supply ตรงนี้ถึงจะใช้ได้ แต่บางทีถ้ามันอยู่ในเทรนนะครับก็ข้ามไปก็ได้นะพี่เรื่อง supply นี่ ตีสวิง คือมันจะต้อง mark หัว high แล้วก็ mark หัวกับ low ครับพี่ต้องตีในกราฟจริง ก็ต้องฝึกทุกๆวัน
อืม
นี่
ใช้ได้
ผมก็จะตีของผมอย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บ
โค้ชเจคะ
ครับ
แล้วนับ A B C ตรงไหนเริ่ม A ตรงไหนอะคะ
แป๊บนึงครับพี่ A ใช่ไหม
ใช่นับ A ตรงไหน
สวิงตี
A นี่คือสุดยอดวิทยายุทธเลยครับ
A B
A B C ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
มันต้องใช้คู่กับ speed line ใช่ไหมเมื่อกี้เราเรียนเรื่อง speed line แล้วใช่ไหมครับ ลักษณะเอาผมอธิบายไม่ค่อยเก่งนะพี่ไอ้พวกแบบเนื้อไอ้น้ำอ่ะผมจะเอาแบบสำคัญเลยนะ A กับ C เนี่ยคือ trend ส่วนท่อน B เนี่ยคือ sideway กราฟมีด้วยกัน3ส่วน trend sideway แล้วก็เทรนพี่จำแค่นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง trend sideway trend ลงมาก็เหมือนกันลงมาเป็นเทรนใช่ไหมแล้วก็ sideway แล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นขึ้นเป็นเทรนแล้วก็ sideway แล้วก็เป็นเทรนท่อน A กับท่อน C คือเป็นเทรนเร็วๆแรงๆเหมือนกัน ส่วนท่อน B คือท่อนที่เป็น sideway คือท่อนที่ส่วนเทรน อ่ะ นี่ลักษณะของเขา อ่ะ ไปต่อแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน
เป็น sideway แล้วก็เริ่มนับตั้งแต่ A B C
อืม
ได้ครับ
จุ่มอยากไปฉี่เหมือนกัน ลาวันนี้เหรอ อยากไปฉี่ กาแฟมา
เออเจ ต้องเบรกให้พี่ๆเบรกอะบ่าย 3ใช่ไหม
โอ้โหกำลังมาเลยโอเค
เบรกก่อนก็ได้ครับพี่ๆเดี๋ยว เวลาเบรกไม่มีนะ
แล้วไหลอ่ะ
ว่าไง
ก็ไหลต่อเลย
ไม่ใช่ครับให้พี่เขาเบรกก่อนก็ได้
ก่อน
เบรกก่อนไหมครับพี่ๆ ครับผม
เบรกก่อนก็ได้ครับ ได้ครับ เบรกได้เลยครับ
ที่เขาเตรียมตั้งไว้
เอาเข้ามาทานอย่างนี้ไหม
ได้พี่เหรอเอาเข้ามาทานอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
พี่เบรกเลยครับ
นะ
แต่มันไม่บอกพี่พี่นะอ้าวพี่เบรกได้เลยครับโอ้โหเดินออกมาเลย
กินเลยเลย กินเลยเลย เกี่ยว กินเนี่ยที่คือเสียเลย
เอาทำไม
สิบเหรียญ เจ็ดเหรียญ 0.02 แบบใจ
บอกว่าถ้าพี่ไม่กล้ากดก็ไม่ได้ ไม่รู้จะช่วยยังไง
อ่ะกินเข้าไป เนี่ย แก๊สไม่สวยเลย
สาระไม่มีเลย
เออ
แบบกูโทรฟ้องพี่นัทเลย
เขา การเบอร์ให้เรา จะมี การแล้วก็เออเขาการโรงเรียนไม่แล้วเขาพาไปในวัดแล้วก็ ไปใกล้วัดหน่อย ไป เข้าไปก็ ดู ก็ เอ๊ะมันจักอยู่บ้านกันแต่ว่า มัน เป็นโป่งที่นั่นเลย โป่ง มาเป็นเรียนมาคนเดียว
แค่อย่างนี้ได้
เมื่อกี้เขาขอสไลด์ด้วยนะครับ
4-5 จุดก็โอเค
ได้ครับ เดี๋ยวผมได้ครับ
ส่ง